กับผมนายอุดร โพธิ์พ่วง ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ใคร่ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง ชาวประจวบและคนไทยทั้งประเทศ ได้โปรดร่วมไม้ร่วมมือกับ รัฐบาลในมาตรการป้องกันโรคระบาด ไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อ สยบ โรคระบาดในครั้งนี้ และใคร่ขอให้กำลังใจ แพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ทุกท่านในการปฏิบัติหน้าที่ ให้ลุล่วงสำเร็จไปได้ด้วยดี ดังปัด ดังคำฝันที่ว่า อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ฟันฝ่าอุปสรรคโรคระบาดครั้งนี้ไปด้วยกัน ขอบคุณครับ
ผมนายชูชีพ คงอภิรักษ์ ตำแหน่งสภาวัฒนธรรมอำเภอกุยบุรี ได้มาร่วมในกิจกรรม กับคณะจากวัฒนธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาเพื่อ ติดตามการดำเนินงานของ ในฐานะที่เราอยู่ในระดับท้องที่ท้องถิ่น ผมเองนั้นก็ได้พยายามแนะนำ ไม่ว่าจะเป็นอสมก็ดีเจ้าหน้าที่ ประจำโรง พยาบาลชุมชนก็ดี ให้ ยึดถือปฏิบัติ ในการ ตามนโยบายของทางรัฐบาล แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้ ทางรัฐบาลต้องการอย่างมากคือให้ทุกคนอยู่บ้าน อย่าพยายามออกไปสังสรรค์นอกบ้าน เพื่อที่จะ หลีกเลี่ยงจากโรค รายดังกล่าว